นะ วันนี้เรามา พบกับคุณป้าแนะนำตัวก่อนครับผม
แม้นามสกุลไกรศิลป์เนี่ยกินแล้วมันก็รู้สึกดีอะนะ
ป้าแม้นไกรศิลป์นะ เอออันนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ อ่ะคุณป้าถือถุงด้วยอ่ะ
บ้านเลขที่ฉันบอกไปมันเลขที่สามสิบแต่ไม่มีครับ
ครับ ครับอยู่ตำบล
ตำบลกาสาม
บึงกาสาม
บึงกาสาม
อำเภอ
อำเภอหนองเสือ
จังหวัด
จังหวัดปทุมนี่แหละ
นี่ผมมาถึงบ้านเลยนะ <laughs> บุกมาถึงบ้านลูกค้าเลยนะ
โอ้บุกมาถึงบ้านเลย
เออครับผมใช้ผลิตภัณฑ์ชุดดวงตาแต่ก่อนตาเป็นอะไร
ตอนก่อนนี้ใช้ ยาแก้กระดูกทับเส้น
อ๋อตอนนั้นเป็นกระดูกทับเส้น
อ่า แล้วก็ค่อยชั่วไปแล้ว
แล้วค่อยชั่วไปแล้ว
ทีนี้ ตาเนี่ย
อืม
ตามัน ฝ้ามากเลยพอเดิน เดินไปมองอะไรมันฝ้าฟางไปหมด
ครับผม
ดูโทรทัศน์ก็เหมือนจะมองหน้าไม่เต็มแล้วมัน
อ๋อดูละครไม่ชัดแล้ว
ไม่ใช่ละ
พระเอกไม่หล่อซะแล้ว
ไม่รอเลย
นางเอกก็ไม่สวยซะแล้ว
ไม่สวยเลยสักตัว
<laughs> ก็เลยกุ้มใจ
ภูมิใจ
เออ
เหมือนเราเดินมันยุบยิบยุบยิบอะไรตาเราอ่ะ
อืม ครับ ก็เลย เอ่อกินชุดเกี่ยวกับกระดูกกับไขข้อดีขึ้นก็เลยเอาชุดดวงตามากินหนึ่งชุด อันนี้คือเพิ่งซื้อครั้งแรก
ครั้งแรกดวงตา
สำหรับชุดดวงตานะแต่ว่าตัวที่เกี่ยวกับกระดูกสันหลังเป็นยังไงบ้าง
เบา
เบาขึ้นแล้ว
ก็เหมือนหายแล้วอ่ะ มันก็ยังมีมั่งนิดๆหน่อยๆ
โอ้ครับผมพูดได้ง่ายดีขึ้น เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่า
มีนิดๆหน่อยมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะคนมีอายุอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หกสิบสามแล้ว
โอ้หกสิบสามแล้วนะ อืมหกสิบสามนี่ก็กระดูกไปหมดแล้วนะ
แล้วงอหมดแล้วหลัง
สัง เออสังเกตฟันมันก็ร่วงเกือบหมดแล้วนะนะแต่นี่ฟันยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ฟันฟันไม่ค่อยร่วงตอนที่ว่าเสียไปคือไอ้นี่
แล้วแสดงว่ากระดูกฟันแข็งแรง
แมงกิน <laughs> ปวดเป็นฟันผุอะไรก่อนนู้นน่ะ
อ๋อครับผม แต่
ทำงานหนักก็มาต้องการนั่นด้วยแทงดินกันมา
อ๋อแทงดินกันมานะ แสดงว่าเป็นคู่ชีวิตกันเหรอ เออครับผมแล้วที่บ้านนี้ปลูกอะไรครับเนี่ย
นี่ส้มนี่แหละ
ปลูกส้มเหรอ
ครับ
ส้มอะไรครับเนี่ย
ส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน
ครับ
อ๋อตอนนี้ออกลูกก็ยังอ่ะ
นี่ลองชิมเมื่อกี้มันเป็นถากยาลองเก็บนะ
เหรอ อืมครับผม ขยันนะเนี่ย
ก็เป็นขยันทำไงหลานทั้งสามคนเลย
อ๋อหลานทั้งสามคน
เนี่ยตัวเล็กๆกำลังกินเนี่ย
นะ อืมครับผม
แล้ว
ลองชิมครับนี่นี่
อันนี้จากสวนเลยเหรอ
สวนเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้เนี่ย
อืมครับผม ไม่มีสารพิษสารเคมีนะ
ไม่มีไม่มี
รับรองได้เลย
อ่า
คุณลุงก็ไม่ต้องมาออกมาก็ใส่ถุงมาให้ผมให้หมดเลย
เอา
<laughs> เพราะลูกแต่ลูกไม่เท่ากันนะเนี่ย
เอาละ มันลูกเล็กเนี่ยเราไม่ได้กัดนะฮะนะมันออกธรรมชาติกัน
นะ เออ แล้วนี่ทำไมไม่กินชุดดวงตาด้วยซื้อกันแบ่งกินนะเนี่ยตาไม่ดีนะขอบตาขาวหมดแล้วนะเนี่ย
เขาตาดีฝ่า
ขอบตาขาวหมดแล้วนะ อ่าเดี๋ยวแบ่งกินนะ เออ
ไม่เป็นไรแล้วแต่
เออ
นั่นเดี๋ยวดูมวยก่อนมวยแชมป์แต่แชมป์
อ่า อ่าดูมวยก่อน
ติดมวย
อ๋อติดมวยไม่เป็นไรดีติดสาวนะ
สาวอยู่โรงเรียนแถวนี้
<laughs> นะอ้าวกระดูกสันหลังดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็เลยอยากจะกินชุดดวงตาแล้วเพราะมั่นใจสินค้านะ อ่าครับผม อ่าคุณป้าจะบอกอะไรกับคนที่เขาเป็นเหมือนคุณป้าบ้างล่ะ
เป็นเหมือนกันก็อยากให้กินเหมือนกันเลยจะได้หาย
อยากให้กิน อยากให้กินเหมือนกันไม่อยากให้ฟังอย่างเดียว นะถ้าฟังอย่างเดียวก็เหมือนเขาฟังกันนะนะ
ก็แถวนี้ไม่ค่อยมีรุ่นคนแก่เยอะแล้ว
อ๋อ
เสียเสีย
เสียไปหมดแล้ว
เสียเรื่อย
เพราะว่าสามฤดูซุปเปอร์ไลท์มาช้าไป <laughs> คุณป้าอยู่ถึงร้อยปีนะ
โอ้โหอย่าอยู่ขนาดนั้นเลย
เออเนี่ยผมอุตส่าห์มาถึงบ้านเลยนะเนี่ยถ่ายเห็นเลยนะมาเองเลยนะเนี่ยวันเนี้ย เนี่ยรถสามฤดูก็จอดอยู่หน้าบ้านเลย นะต่อไปยังดังระเบิดเลยเพราะว่าสินค้ามันใช้แล้วได้ผลนะนะ อ่า
คนในคนในคลองเขา เขากินมาก่อนแล้วเขาบอก พ่อเขาเดินไม่ได้
อ๋อ ใช่ใช่
ชุนชนชุดที่คน คนนั้นมาส่งอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเอาประจำรถได้
อ๋อจำรถได้ยี่ห้อสามฤดูนะเออสองฤดูไม่ได้นะ
แล้วเขาไม่ใช่มาไงสองฤดูไปด้วยได้สองฤดู
อ่าอ่า
เขาอยู่ชายถนนตรงสะพานบ้านเขาอะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
มีต้นไม้เยอะๆอย่างเนี้ย
ใช่ อืมอืมต้องสามฤดูนะฤดูเดียวกินไม่ได้สองฤดูก็ไม่ได้นะต้องมีรูปผมอย่างนี้อยู่หน้ากล่องด้วยหน้าถุงด้วยนะเนี่ยนะ อืมอืมอืมโอเคครับนะคุณป้าแนะนำตัวอีกทีครับผม ชื่อ
ชื่อแม้นนามสกุลไก่สิง
แม้นไกรสินยกสินค้ามังสูงยกด้านนู้นเออตัวนี้เราคือพระเอกตัวจริงเลยนะ อ่าอยู่ที่หนองเสือปทุมธานีนะอันนี้พูดจริงนะ
พูดจริงอ่ะ
พูดพูด
ก็กินไปแล้วหนึ่งชุดไม่โกหก
พูดโกหกไหม ไม่โกหกนะ
อ่ะ
เออโกหกไม่เอานะ
ไม่เอา
วัยนี้ไม่ใช่สาวๆนะจะโกหกได้นะ <laughs> เออครับผมนะเอาละขอบพระคุณมากนะ
ไหวจะเข้าลง
อ่าสวัสดีครับ
แม้อุตส่าห์มาเองสวัสดี
อืมอืมนี่ก็กำลังทำการบ้านเหรอเนี่ยอ๋อ
ไหนในรูปมองดู
ไอตัวเล็กยังไม่เข้าโรงเรียน
ในรูปมองดูไม่เห็นเหมือนตัวจริงเลยตัวจริงหล่อไปเยอะแยะเลย
อืม ตัวจริงหล่อกว่านะ
ยังหนุ่มด้วย
อืมครับผมนะเอาละเดี๋ยวนะขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดี